ลงคลิปบน TikTok ไปแล้วยอดวิวเป็นศูนย์เลยค่ะครูแจ๋มมาครูมีวิธีแก้ แต่ก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้ช่องครูแจ๋มก่อนนะคะ อันดับแรกมาที่หน้าโปรไฟล์ TikTok แล้วเลือกที่ขีดสามขีดข้างบน เลื่อนลงมาที่คำว่ารายงานปัญหา เลือกหัวข้อวิดีโอและเสียง เลือกคำว่าปัญหาอื่นๆ เลือกคำว่าอื่นๆ กดที่คำว่าไม่ แล้วกดคำว่าต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม หลังจากนั้นให้เราพิมพ์นะคะว่า ยอดวิวของเราเนี่ยยอดวิวเป็นศูนย์ ฝากแก้ไขหน่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยให้เรากดรายงานปัญหาค่ะ เพียงเท่านี้ทีมงาน TikTok จะแก้ไขให้กับเรานะคะ ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ รอได้เลยจ้า ส่วนใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำ TikTok นะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลย ครูจะทยอยทำคลิปตอบนะคะ